สวัสดีจ้า นุ้ยลำโขง Channel สิพามาเบิ่งนึ่งข้าว โลกสิเปลี่ยนไปส่ำใด สิเจริญแบบใด นุ้ยลำโขง Channel กะมักแบบนี้ มัก มักนึ่งข้าวแบบ นึ่งฟืนนึ่งถ่านซี้นะ แบบว่า อันกะละมังนี่ก็มาเจาะเอา เอาพร้ามาเจาะเจาะเจาะ แล้วก็กัน กันไอ้ เขาฮ้องว่ากันไฟไปรวบหวดข้าว เด้ขึ้นอายแล้วพี่น้อง ข้าวมันอยากแข็งคล้ายๆว่ามันแก๊สมันจั่งใดล่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ นุ้ยลำโขง Channel ถนัดปานนี้ มันสุก มันสุกแบบข้าวมันอ่อนดีไหม มักแบบบ้านๆ โลกสิเปลี่ยนไปส่ำใด แต่ว่าเราก็ยังมักแบบวิถีชาวบ้านแบบนี้นะ เด้ ลุกดี ฟืนสองโดนสามโดนเอง เดี๋ยวก็สุก มันประหยัดพร้อมหั้นนะ ก็เลยมัก นึ่งฟืนนึ่งหยังไปจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้กุหลาบแดง เป็นสื่อแห่งความรักเรา กลิ่นสียวนเย้าเราใจรัก ฟืนก็ไปเก็บมาจากสวนยางอะจ้ะ ง่าที่มันหักลงแล้วก็ แล้วก็เก็บมานึ่งข้าวต่อจ้ะ ได้ประโยชน์หลายอย่าง